สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันคริสต์มาส พี่น้องครับ ในวันคริสต์มาสนี้เราจะถวายอะไร กับ องค์พระผู้เป็นเจ้าพระเยซูเจ้าของเรา ผมอยากจะแนะนำให้เราถวาย สามประการนะครับ เหมือนกับ พวกเมจิหรือเมจาย เมจายนั้นก็คือจอมปราชญ์หรือว่านักปราชญ์นั่นเอง นักปราชญ์ที่เดินทางมาจากทางทิศตะวันออกนะครับ ที่จะมา นมัสการพระเยซู เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า มากราบไหว้กษัตริย์ เพราะว่า เป็นกษัตริย์เกิดใหม่ มาเป็นผู้ที่ ทำให้ โลกนั้นได้คืนดีกับพระเจ้า ทางด้านจิตวิญญาณ พี่น้องครับ พวกนักปราชญ์นั้นได้ถวายอะไร ให้กับ องค์พระเยซูเจ้าพระเจ้าของเรา มีสามอย่างครับก็คือหนึ่งเขาได้ถวายทองคำ สอง เขาถวายกำยาน สามเขาถวายมดยอบ เราจะมาดูกันครับว่าเราควรจะถวายสามอย่างนี้ หรือสามสิ่งนี้ ให้กับพระเยซู ใน ช่วง การรำลึกถึงวันประสูติของพระเยซูหรือไม่อย่างไร พี่น้องครับพวกนักปราชญ์นั้นเดินทางมา จากทิศตะวันออก ก็คือดินแดน ของพวกคาเทจ มีหลักฐานหรือข้อสันนิษฐานของการเดินทางมาของนักปราชญ์นะครับ ว่าเขามาจาก บริเวณไหน เทียบกับในสมัยนี้ในภูมิประเทศ ในยุคปัจจุบัน ก็อยู่ตรงบริเวณอิหร่านนะครับ บริเวณอิรัก ก็คือตะวันออกกลาง รวมไปถึงซาอุดิอาระเบียด้วย ผมอยากจะกล่าวสั้นๆถึงความหมายของ ทองคำกำยานและมดยอบ ทองคำนั้นเป็น โลหะที่มีค่าสูงที่สุดในสมัยโบราณที่ค้นพบกันมานะครับ ทองคำนั้นมีไว้ใช้สำหรับเป็นเครื่องราชบรรณาการให้กับกษัตริย์ครับ เราจะเห็นชัดเจนครับในพระคัมภีร์เดิม เวลาที่พระนางเชบานะครับมา คารวะมา เยี่ยมชมกรุงเยรูซาเล็ม ได้มาสวามิภักดิ์ กับกษัตริย์โซโลมอน พระนางเชบานั้นก็นำ ทองคำมาถวายกษัตริย์โซโลมอนนะครับ ทองคำนั้นก็เป็นความหมายของเป็นว่าเป็นของขวัญสำหรับกษัตริย์ครับ กำยาน กำยานนั้นมีความหมายว่าอย่างไรครับ กำยานนั้นก็เป็น เครื่อง บรรณาการให้กับมหาปุโรหิตครับ หมายถึงว่าพระเยซูคริสต์นั้นพระองค์ทรงเป็นปุโรหิต ปุโรหิตนั้นคือคนกลางระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์นะครับ พระเยซูคริสต์เป็นผู้กลางระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ และเป็นผู้กลางแต่ผู้เดียว ในพระคัมภีร์ฮีบรู และในพระคัมภีร์โรมได้เขียนอย่างชัดเจนนะครับว่า ผู้กลางแต่ผู้เดียวคือองค์พระเยซูคริสต์ ระบบปุโรหิตจึงไม่มีอีกต่อไปแล้ว ส่วนมดยอบครับ มดยอบนั้น ก็เป็นสิ่งที่มีค่าเพราะเนื่องจากว่า เวลาที่คนตายไปแล้วนะครับ การชโลมศพ เราจะต้องใช้ ในการทำมัมมี่หรือมัมมี่ไฟนะครับ ก็คือใช้มดยอบนั่นเอง มดยอบนั้น ถูกใช้สำหรับชโลม ศพ มาตั้งแต่ในสมัยโบราณนะครับ พระเยซูคริสต์ประสูติเกิดมาเพื่อเรา ในวันข้างหน้า พระเยซู ก็ยัง จะต้องสิ้นพระชนเพื่อเรา พระเยซูนั้นทรงบังเกิดมาเพื่อมอบทั้งชีวิตให้กับเรา และแม้กระทั่งความตาย ของพระองค์นั้นก็ทำให้เราทั้งหลายได้ รับการชดใช้ค่าจ้างของความบาป พระองค์ทรงเป็นผู้ไถ่ พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ทำให้เราคืนดีกับพระเจ้า พี่น้องครับของขวัญของพวกโหราจารย์ที่นำมาถวายนั้นทำให้เรารู้และมั่นใจว่าพระเยซู ประสูติมาเพื่อเป็นกษัตริย์ และเป็นมหาปุโรหิต สูงสุด และเป็นพระผู้ไถ่ของเราทั้งหลายทุกคน พี่น้องครับพวกนักปราชญ์นั้น ตามตำนานนะครับมีชื่ออยู่ เฮโรโดทัสนักประวัติศาสตร์ในสมัยโบราณนะครับ ได้กล่าวถึงพวกโหราจารย์หรือนักปราชญ์อย่างนี้ครับว่า พวกเขานั้นเดิมทีเป็น ชาวมีเดียนครับ และอาศัยอยู่ในอาณาจักรของเปอร์เซีย นะครับ เคยก่อการกบฏแต่ล้มเหลว จึงเลิกสนใจอำนาจ ทางด้านการเมืองครับ หันมาทำหน้าที่ ที่เป็นพวกผู้พยากรณ์ เป็น ฝ่ายสงฆ์ครับ เช่นเดียวกับพวกตระกูลเลวีที่ทำหน้าที่ เป็นเหมือนกับผู้รับใช้พระเจ้าในอิสราเอลนะครับพวกเขาพลิกบทบาทจากนักรบมาเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์และผู้รู้ ทำหน้าที่ถวายเครื่องบูชาสอนและให้คำแนะนำกับพวกกษัตริย์เปอร์เซียทั้งหลาย สมัยก่อนนั้นพวกโหราจารย์หรือโหราศาสตร์นั้นมีบทบาทต่อมนุษย์อย่างสูงมากนะครับ เพราะพวกเขาเชื่อว่าดาวทุกดวงต่างก็เคลื่อนไปเคลื่อนมาตามวงโคจรครับ โดยไม่เปลี่ยนแปลง และดาวนั้นก็จะเป็น สัญลักษณ์หรือชีวิต ของโชคชะตา ของมนุษย์ นั่นจึงเป็นที่มาว่าดาวของกษัตริย์ ที่ นำทางพวกเขามาจนถึงเบธเลเฮม นั่นเอง พี่น้องครับ ดาวประจำตัว ของพระเยซูนั้น ทำให้เราเห็นว่า เป็น พระเจ้า ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลก ผู้สร้างจักรวาลผู้สร้างดวงดาวทั้งหลาย พระองค์สามารถที่จะ ทำการอัศจรรย์ ฝืนธรรมชาติได้เพื่อที่จะบอกบางสิ่งบางอย่างกับมนุษย์ เราอาจจะแปลกใจนะครับที่โหราจารย์ หรือพวกนักปราชญ์นั้นเดินตามดาวจากแดนไกล มานมัสการถึงกษัตริย์ ที่ต่ำต้อย กษัตริย์ที่เกิดในที่ต่ำต้อย และมาหาถึงกรุงเยรูซาเล็ม ตามหลักฐานนะครับมีระบุอย่างนี้ครับว่า มันมีกระแส ในการเฝ้าคอยการเสด็จมาของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ตามคำพยากรณ์หรือคำทำนาย แพร่หลายไปครับ ในช่วงเวลาเดียวกันกับที่พระเยซูได้ประสูติ แม้แต่ใน โรม ในโรมันเองนะครับ นักประวัติศาสตร์ที่ชื่อว่ายูเซโอดินุส ได้เขียนไว้ครับว่า มีความเชื่อเก่าแก่แพร่สะพัดไปทั่วตะวันออกว่า จะมี คนจากยูดาห์มาปกครองโลก มีคนจากยูดาห์มาปกครองโลก แล้วก็มีการยืนยันว่าความเชื่อแบบนี้ในช่วงเวลาตรงนั้นนะครับ ในช่วงเวลาช่วงนั้น ตะวันออกจะมีอำนาจยิ่งใหญ่ ผู้ปกครองจากยูดาห์จะครอบครองอาณาจักรทั่วโลก ส่วนชาวยิวนะครับ ชาวยิวนั้นเชื่ออยู่แล้วครับว่ามีพระเมสสิยาจะมีผู้มาปกครองโลกออกมาจากประเทศของตัวเอง พี่น้องครับ นักปราชญ์ทั้งสามนะครับคือ เมลกิออร์ ผู้ถวายทองคำ แคสเปอร์ ผู้ถวายกำยานและบาลทาซา ผู้ถวายมดยอบ ชื่อของเขานะครับมีปรากฏอยู่ในตำนานนะครับของศาสนาจักรแคทอลิกครับ เมกิออร์คาสเปอร์และบาลทาซา ของขวัญทั้งสามอย่างก็คือทองคำกำยานและมดยอบ ของขวัญทั้งสามอย่างนั้นบอกถึงชีวิตและภารกิจ ของพระเยซูในอนาคต ทองคำครับ เป็นราชาแห่งโลหะ เหมาะสำหรับกษัตริย์ พระเยซูบังเกิดมาเพื่อเป็นกษัตริย์ครับ แต่เป็นกษัตริย์ที่ปกครองโลกด้วยความรัก ไม่ใช่ด้วยกำลังทหารไม่ใช่ด้วยการเมือง พระเยซูทรงครอบครองจิตใจมนุษย์ ไม่ใช่จากพระราชวังแต่จากไม้กางเขนครับ ประการที่สองครับกำยานนั้นกำยานเป็นสิ่งที่ปุโรหิตใช้ในพิธีกรรมในการนมัสการพระเจ้า เพียงครับน่าสนใจนะครับคำว่า priest P R I E S T priest ซึ่งแปลว่า นักบวชหรือว่าปุโรหิต มาจากคำภาษาละตินคือ pontifex P O N T I F E X นะครับ pontifex ซึ่งแปลว่าสะพาน นั่นคือ ความหมายของคำว่าคนกลางครับ ปุโรหิตนั้นคือคนกลางระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นคนกลางระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์นั่นคือวัตถุประสงค์ของการเสด็จมาในโลกนี้การบังเกิดของพระเยซูเพื่อเป็น มหาปุโรหิต พระคัมภีร์ได้กล่าวว่ามหาปุโรหิตของพวกเราคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า พี่น้องครับหน้าที่ของพระองค์ก็คือพระองค์เป็นคนกลางคนกลางคือสะพานที่เชื่อมระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าครับเป็นผู้ที่เปิดหนทางให้กับมนุษย์ กลับไปหาพระองค์ หากปราศจากพระเยซูพระเจ้าของเราแล้วหนทางสู่พระบิดาย่อมมืดมนและถูกตัดขาด ของขวัญชิ้นต่อไปครับก็คือมดยอบ มดยอบนั้นใช้สำหรับฉลองพระศพนะครับ ในวันนี้พระเยซูได้ทรงบังเกิดมาเพื่อเรา ประสูติ เพื่อที่จะให้เราทั้งหลายได้รับความรอด พระองค์ทรงบังเกิดมาเพื่อมอบทั้งชีวิตและความตายให้กับเรา นั่นคือภารกิจของพระผู้ไถ่ครับ หรือคำว่า Redeemer พี่น้องครับจาก ของขวัญที่โหราจารย์นักปราชญ์นำมาถวาย ทำให้เรารู้และมั่นใจได้ว่า พระเยซูพระองค์ทรงบังเกิดมาเพื่อเป็นกษัตริย์ เพื่อเป็นมหาปุโรหิต และเพื่อเป็น พระผู้ไถ่ของเราทั้งหลาย พี่น้องครับ เรา จะเป็นโหราจารย์ที่จะนำ นำของขวัญอะไรบ้าง ใน วันคริสต์มาสนี้ ขอให้เราที่จะ ยอมรับให้พระเยซูเป็นกษัตริย์ พระเยซูทรง เป็นมหาปุโรหิต คนกลางนำเรากลับไปถึงพระเจ้า และพระเยซูจะเป็นพระผู้ไถ่ my Redeemer พี่น้องครับผมสรุปสามคำสั้นๆครับ my King my Priest and my Redeemer กษัตริย์ของ พวกข้าพงทั้งหลาย มหาปุโรหิตแต่ผู้เดียว ผู้ทรง เป็นสะพานเป็นคนกลางแต่ผู้เดียว ที่จะเชื่อมระหว่างพระเจ้า กับพวกข้าพงทั้งหลาย และ พระมหาไถ่ พระผู้ไถ่ผู้ยิ่งใหญ่ ที่ไถ่เราออกจากความบาปความตาย ผู้เดียว ที่สมควรแก่การนมัสการ สรรเสริญไว้วางใจพึ่งพา ตลอดชีวิต อาเมน
วันเวลาผ่านไปนานนับพันปี ที่พระคริสต์ทรงบังเกิดในโลกนี้ แต่เป็นเหมือนเพิ่งผ่านไปเพียงชั่วนาที ความเป็นปรียังเปี่ยมล้นทั่วโลกา เบธเลเฮมเป็นเมืองเล็กน้อยในสายตาผู้คน แต่พระคริสต์ทรงบังเกิดในเมืองนี้ ในบ้านและโรงแรมทุกแห่งไม่มีที่ว่างให้พระองค์ จึงได้ประสูตินอนในร่างยาต้อยต่ำ เอมมานูเอลพระเจ้าผู้ทรงอยู่ท่ามกลางเรา เป็นนามที่ไพเราะและมีความหมาย เป็นนามขององค์พระบุตราผู้ทรงมาไถ่มนุษย์ ผู้ที่ยินดีและวางใจในพระองค์ เมื่อท่านนอนบนที่นอนนุ่มๆอุ่นสบาย จงอย่าลืมพระบุตรที่บนรางยา ในคืนนี้ท่านนอนอยู่ในห้องที่แสนอบอุ่น ให้นึกถึงบุตรน้อยนอนหนาวเย็นกาย แม้พระองค์ทรงเป็นพระเจ้ายิ่งใหญ่ แต่ยินดีมาลำบากในโลกนี้ เพราะความรักพระองค์ที่มีต่อมวลมนุษย์ จึงได้ประทานพระบุตรองค์เดียวลงมา เอมมานูเอลพระเจ้าผู้ทรงอยู่ท่ามกลางเรา เป็นนามที่ไพเราะและมีความหมาย เป็นนามขององค์พระบุตราผู้ทรงมาไถ่มนุษย์ ผู้ที่ยินดีและวางใจในพระองค์ เอมมานูเอลพระเจ้าผู้ทรงอยู่ท่ามกลางเรา เป็นนามที่ไพ เราะและมีความหมาย เป็นนามขององค์พระบุตราผู้ทรงมาไทยมนุษย์ ผู้ที่ยินดีและวางใจในพระองค์ เป็นนามขององค์พระบุตราผู้ทรงมาไทยมนุษย์ ผู้ที่ยินดีและวางใจ ในพระองค์